ขัดแย้งของสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นทางตอนนี้เนี่ยนะครับทางสภาเขาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ขึ้นมาแต่ตัวคณะกรรมการซะเองเนี่ยมันหวิดจะไม่ปรองดองฮะ
ค่ะ
แล้วมาจากในสัดส่วนของรัฐบาลด้วยนะ
คือก่อนหน้านั้นมีชื่อคุณสุพรอัฏฐาวงศ์อย่างนี้แรมโบ้อีสานซึ่งใครด่ารัฐบาลเนี่ยแกโต้ทันควันเลยนะ
ครับ พุ่งทันทีสายไฟ
รวมใช่และอีกคนหนึ่งคุณธนกรวังบุญคงชนะ
คุณแดกอันนี้ก็หัวหมูทะลวงฟันเหมือนกันเลยแล้วคนบอกว่ารัฐบาลจะส่งตัวแทนเป็น2คนนี้ไปเข้าร่วมอย่างนั้นหรือ
ก็สายฮาร์ดเหมือนกัน ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะได้ปรองดองหรือนะฮะปรากฏไปมาล่าสุดคุณผู้ชม2คนที่อกหักนะครับเพราะชื่อเนี่ยจากทางฝั่งของครม.เนี่ยส่งไปที่คุณชวนแล้วไม่ใช่2คนนี้เลยแต่พลิกกลับเป็นชื่อของสสประชาธิปัตย์ที่คุณจุรินทร์เนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันก่อนว่าจะเป็นคนนี้แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์นะเสร็จแล้วไปมาก็มีข่าวว่าจะไม่ใช่คุณเทิดพงษ์และจะเป็นคุณแรมโบ้กับคุณแดกธนกรแทน
อา
สุดท้ายไปคุยใหม่ชื่อออกมาจากเลขาธิการนายกรัฐมนตรีส่งไป2คนคือเทิดพงษ์ชัยนันท์สสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์จริงๆส่วนอีก1คนก็ไม่ใช่โควต้าพลังประชารัฐอย่างที่ลือกันแต่กลายเป็นพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมเวลาเราเห็นทางสสเนี่ยตั้งกระทู้ถามขอให้นายกมาตอบทุกครั้งจะเป็นพลเอกชัยชาญไปแทนสัก 80% ท่านนี้แหละนะครับเป็นท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมอยู่นะครับในขณะที่สัดส่วนของสสฝั่งรัฐบาลหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยประธานวิปรัฐบาลคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ก็ส่งรายชื่อเรียบร้อยแล้วตามเดิมไม่พลิกโผก็คือ2คนจากพลังประชารัฐเนี่ย
ค่ะ
สองคนคนแรกจากพลังประชารัฐคือคุณนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์
อา ค่ะ
อีกหนึ่งคนก็มาจากพรรคร่วมรัฐบาลที่มีจำนวนสสมากเป็นอันดับ2 คือพรรคภูมิใจไทยเป็นคุณสรอัตกลิ่นประทุมนะครับอันดับ3คือประชาธิปัตย์คุณเทิดพงศ์ก็ไปใช้สัดส่วนโควต้าของครม.แทน
ค่ะ อืม
ก็ happy ending ไปหลังจากคลุมเครือแล้วก็แง่งๆกันอยู่2วัน
ใช่ค่ะแต่จริงๆก่อนหน้านั้นลุงป้อมดูแบบเอาให้เขาทำงานก่อน
ลุงป้อมอ่ะตอบไปแล้วด้วยนะว่าเป็น2 คนนั้นน่ะเป็นคุณแรมโบ้
อืม กับคุณธนกร
กับคุณธนกรน่ะนักข่าวไปถามว่า2คนนี้ใช่ไหมลุงป้อมพยักหน้าแล้วยิ้ม
เออ
แล้วนักข่าวถามต่ออีกว่าเอ้ยแต่2คนนี้ภาพลักษณ์เขาดูไม่ปรองดองนะลุงป้อมบอกอย่างที่คุณนุ่นบอกอ่ะให้เขาทำงานก่อน
เออ
มันก็เลยกลายว่าอ้าวนี่ confirm แล้วไงว่าเป็น2คนนี้เสร็จมีเรื่องว่าคุณมีข่าวกระแสข่าวว่าคุณจุรินทร์ไม่พอใจเพราะคุยกับอาจารย์วิษณุแล้วว่าจะต้องมีคุณเทิดพงศ์
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปมานายกบอกเดี๋ยวยังไม่สรุปมาอีกทีวันต่อมา
อย่าง สรุปเลยแล้วคุณเทิดพงษ์เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนพอเห็นชื่อนี้บอกอุ๊ยเหมาะสุดแล้วคนเนี้ย่
คุณเทิดพงศ์มาจริง ใช
คือพรรษาการเมืองอะไรด้วยนะคะก็เดี๋ยวรอการทำงาน
เป็นคน ที่บุคลิกประนีประนอมแล้วก็ไม่เคยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในข้อขัดแย้งอ่ะในยุคที่ผ่านๆมาคนก็เลยมองว่าเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วทำไมไม่ได้
อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายได้จริงๆ
พูดถึงข้อขัดแย้งนะคะมีแล้วเมื่อวานนะคะในที่ประชุมกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะหลังจากผ่านวาระแรกกันไปกรรมาธิการก็ทำงานปรากฏว่าคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ซึ่งเดิมทีเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยแวบลงมาประชุมสภาปรากฏว่าให้อีกคนนึงเป็นสวมาทำหน้าที่ประธานแทนนะคะประชุมไปได้สักชั่วโมงหนึ่งปิดประชุมไปเลย
ครับ อ๋อ ครับ อ้าว ทำไมล่ะ
ไปต่อไม่ได้ค่ะเพราะว่าฝั่งคุณธีรัชชัยเนี่ยที่มาจากพรรคก้าวไกลเนี่ย
เออ ครับ
แกยืนขึ้นถามสวจริงใจไหมจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยแสดงความจริงใจหน่อย
อุ๊ย
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาที่ดูแล้วประธานในขณะนั้นบอกโอ๊ยไม่น่าจะทำหน้าที่ต่อได้ไม่น่าจะคุยกันต่อได้ก็เลยสั่งปิดประชุมนะคะและด้วยความที่ไม่มีการถ่ายทอดด้วยไงต่างคนต่างมาตั้งโพเดียมแถลงกันเลยความก็ไม่เหมือนกันมาฟังฝั่งแรกก่อนฝั่งฝ่ายค้านนำโดยคุณรังสิมันต์โรมนะคะจากพรรคก้าวไกลก็บอกว่า
อ๋อ ครับ อืม เออ ครับ
ตอนแรกเนี่ยเปิดประเด็นมาด้วยการจะพิจารณาแก้256 ว่ายังไงดีเราจะต้องทำประชามติหรือไม่เพราะว่าถ้าไปแตะหมวด1หมวด2เนี่ย
ครับ ครับ
256เขียนเอาไว้ว่าคุณต้องถามประชาชนก่อนนะคะในวงเล็บ8เนี่ยบอกไว้เลยว่าคุณต้องไปประชามติทีนี้คุณธีรชัยก็เลยยืนขึ้นนะคะตั้งคำถามถึงความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เลยทำให้ประธานชั่วคราวในขณะนั้นก็คือคุณมหันนพเดชพิทักษ์เนี่ยได้ใช้อำนาจสั่งปิดประชุมค่ะคุณรังสิมันบอกว่าเนี่ยคือปิดไม่ให้ถ่ายทอดออกไปข้างนอกด้วยเนี่ยคงจะกลัวดูไม่ดีในสายตาประชาชนมีการตะคอกตัดบทจนในที่สุดใช้อำนาจสั่งปิดประชุมทันทีฝั่งคุณธีรชัยก็บอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยควรจะเปิดให้กรรมาธิการพูดได้ทุกแง่มุม
อืม ครับ อืม อุ๊ย
คุณธีรชัยเองก็เป็นรองประธานกรรมาธิการ
ครับ
ตนเองเนี่ยเป็นรองประธานกรรมาธิการกลับถูกสกัดไม่ให้พูดถูกใช้อำนาจปิดประชุมเมื่อถามถึงความจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยฝ่ายหนึ่งก็อยากจะให้แก้ง่ายๆอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้อยากให้แก้โดยง่ายซึ่งตนเองก็อภิปรายถึงที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นการสืบทอดอำนาจเป็นเรื่องที่เราต้องพูดแต่อาจจะไปสะกิดความรู้สึกสวก็เลยถูกคัดค้านจากสวถึงขนาดบอกว่าจะไม่ร่วมงานด้วยเลยนะคะ
อืม
อีกคนหนึ่งคือคุณโกศลปัทมะจากพรรคเพื่อไทยบ้าง
อืม ครับ
คุณโกศลเนี่ยบอกเสียดายเวลาเสียดายภาษีเสียดายเบี้ยเลี้ยงและเรียกร้องให้คนที่มาทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการเนี่ยช่วยมีวุฒิภาวะหน่อยใครก็ตามจะมาทำหน้าที่ประธานการประชุมเนี่ยขอให้มีวุฒิภาวะมากกว่านี้ทุกฝ่ายมีสิทธิชี้แจงทุกแง่ทุกมุมของรัฐธรรมนูญอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ขอให้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงค่ะ
โอ้นี่แหละนะครับ มันจะทำงานต่อกันไปได้ไหมนี่สิ
ยังไม่ทันจะอะไรเลยนะคะแล้วมันจะจบกลางเดือนมกราคมอย่างที่บอกไหมเนี่ย
มันขัดแย้งกันขนาดไหน ใช่ เวลานี่มันเหลืออีกนิดเดียวเองเพราะว่าสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวก็ปิดปีใหม่หลังจากนั้นพอเปิดมาก็เหลือแค่2อาทิตย์
ค่ะ
คุณก็ถึงกำหนดที่คุณจะต้องแถลงรายงานผลต่อสภาแล้วนะครับคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ในฐานะที่เป็นประธานตัวจริงของกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มาโพเดียมแถลงขอโทษประชาชนเลยฮะแล้วก็ยืนยันว่าเดี๋ยวเดินหน้าต่อได้แน่ทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้วเข้าใจไม่ถึงขนาดเข้าหน้ากันไม่ติดหรอกคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย มาที่โพเดียมและเล่าให้ฟังครับว่าคือจริงๆตอนแรกตัวเองทำหน้าที่ประธานการประชุมนี่แหละแต่ว่าทำหน้าที่ไปได้1ชั่วโมงต้องไปที่ห้องประชุมใหญ่ที่มีการประชุมสภากันอยู่ก็เลยมอบหมายไว้ให้กับรองประธานคือคุณมหันนพเดชวิทักษ์ท่านสวมาทำหน้าที่แทนแต่บอกว่าก้าวเท้าออกมาได้แค่15นาทีมีโทรศัพท์ตามตัวบอกคุณวิรัชกลับมาห้องประชุมกรรมาธิการด่วนเลย
ค่ะ ค่ะ
งงฮะพอกลับไปถึงปุ๊บคุณวิรัชบอกพอผมไปถึงนะเขาปิดประชุมทันทีเลยเพราะว่าตอนก่อนผมจะถึงเนี่ยเขาเตรียมจะปิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งคุณวิรัชก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถือเป็นกฎหมายสำคัญของประเทศดังนั้นทุกคำพูดทุกประโยคในการตัดสินใจต้องละเอียดก็เปิดโอกาสให้ทุกคนซักถามสอบถามอภิปรายอย่างกว้างขวางทราบว่าพออภิปรายกันไปมาเกิดความขัดแย้งจนต้องปิดประชุม ขอเรียนว่าในฐานะกรรมาธิการฝั่งรัฐบาลเราเห็นว่าในเนื้อหาตรงที่มันขัดแย้งกันเนี่ยคืออนุ 8 ของมาตรา 256 ฮะซึ่งฝ่ายค้านเขาเสนอให้ตัดอนุ 8 ทิ้งทั้งหมดเลยแต่ว่าทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยมองว่าควรจะต้องคงเอาไว้ก็บอกว่าไปชี้แจงและตอบคำถามเองก็แล้วกันว่าเหตุผลคืออะไร เราไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมมาตรา 256 อนุ 8 หรือว่าวงเล็บ 8 เนี่ยคืออะไรนะครับ เจาะลงไปที่ มาตรา 256 ซึ่งก็คือ วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของวงเล็บ 8 เนี่ยมีเขียนไว้อย่างนี้ครับว่าในกรณีร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม เป็นการแก้ไขหมวดที่ 1 บททั่วไปแล้วก็หมวดที่ 2 พระมหากษัตริย์หรือหมวด 15 หมวด 15 ก็คือการแก้ไขตัวรัฐธรรมนูญนี่แหละนะครับถ้าหากว่าในการแก้ไขมันมีแตะ3หมวดนี้ปุ๊บก่อนที่จะไปดำเนินการได้เนี่ยจะต้องมีการออกเสียงประชามติก่อน ถ้าเสียงประชามติเห็นด้วยถึงจะไปดำเนินการต่อได้นี่คือส่วนสำคัญทีนี้มันก็มีจุดที่พูดไม่ตรงกันอยู่ตรงที่ว่าบางคนอย่างของอนาคตขอไปของก้าวไกลเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดถึงจุดที่จะไปแตะหมวด1หมวด2 เรื่องพระมหากษัตริย์อะไรทั้งสิ้นแต่เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรที่จะแก้ง่าย
ก้าวไกล อา ค่ะ อา
พอแก้ง่ายเนี่ยก็เลยมองว่าวรรควงเล็บ8เนี่ยมันมีการบอกว่าถ้าคุณจะไปแก้3หมวดนี้ต้องไปทำประชามติก่อนเนี่ยมันเป็นอุปสรรค
อ๋อมันแก้ยากแล้วอย่างเงี้ยอืม
มันแก้ยากดังนั้นตัดหมวดนี้ออกไปเลยเนี่ยไอ้ตรงวงเล็บ8เนี่ยตัดออกไปทั้งวรรคแต่ทางฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเข้าใจว่าคือทางฝั่งสว
อืม
เขาบอกว่าตัดไม่ได้เพราะหมวดนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นอุปสรรคในการแก้รัฐธรรมนูญแต่มันอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณแตะหมวด1หมวด2ที่มีบททั่วไป
อืม เออ ค่ะ
กับหมวดพระมหากษัตริย์เนี่ยต้องทำประชามติคุณจะยกเลิกทิ้งว่าแก้ได้เลยโดยที่ไม่ทำประชามติเนี่ยไม่ได้มองกันคนละมุมละ
จริงๆมันก็คือพูดถึงหมวด1หมวด2นั่นแหละ
ใช
ถ้าพูดถึงวงเล็บนี้อะนะคะ
่นะฮะ ใช่นะครับทีนี้จากส่วนเนื้อหากลับมาที่ส่วนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในห้องประชุม
ค่ะ
คุณวิรัชเนี่ยบอกว่าเนื่องจากตัวเองก็ไม่อยู่นะก็เลยสอบถามหลายคนเขาก็บอกว่าก็คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาเป็นว่าขอให้ใจเย็นๆเอาเหตุเอาผลมาคุยกันแล้วผมเนี่ยไปประสานแล้วทั้งสองฝ่ายเขารับปากว่าครั้งหน้าจะเข้าประชุมต่อฮะส่วนที่หลายคนเป็นห่วงว่าทันไหมคุณวิรัชยืนยันว่าเอาจริงๆนะ ถ้าหลังจากเสร็จวงเล็บ 7 วงเล็บ 8 วงเล็บ 9 ของมาตรา 256 เนี่ยก็คือที่มันมีปัญหากันก็คือ 3 วงเล็บนี่แหละถ้าเสร็จตรงนี้ได้เนี่ย ก็เหลือแต่ส่วนที่ไม่ค่อยน่าห่วงแล้วก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดของสสรนะครับซึ่งบอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ประมาณวันที่
ค่ะ
6-8 มกราคมจะพิจารณาอีกครั้งแล้วก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนยังไงกลางมกราคมเนี่ยน่าจะทัน นักข่าวก็เจาะถามไปฮะว่าตกลงที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นประเด็นละเอียดอ่อนใช่ไหม
อืม
คุณวิรัชก็บอกว่าคือในวงเล็บ 8 มันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับหมวด 1 หมวด 2 ไงอย่างที่เมื่อสักครู่อธิบายให้คุณผู้ชมฟังอ่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยเสนอว่าให้แขวนไว้ก่อนอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้ไปคุยเรื่องอื่นก่อนแต่ปรากฏว่าก็ยังถกเถียงกันอยู่นักข่าวเจาะฮะสรุปหมวด
อืม ค่ะ
1 หมวด 2 นี่แก้ได้ไหมคุณวิรัชยืนยันว่าถ้าเราคงวงเล็บ 8 ไว้ก็จะแก้ไม่ได้
อืม
ยกเว้นไปทำประชามตินะครับพอถามย้ำว่างั้นแปลว่าต้องทำประชามติก่อนถ้าทำก็จะแก้ได้ใช่ไหมถ้าประชามติบอกมาว่าให้แก้คุณวิรัชบอกใช่แก้ได้จริงๆก่อนที่จะเริ่มการประชุมเนี่ยนะคุณหมอชลน่านศรีแก้วสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ถูกถามคำถามเรื่องนี้เหมือนกันว่าตกลงเพื่อไทยคุณจะเอายังไงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม จะแตะไหมหมวด1หมวด 2 อืม
จะแตะไหมร่างของฝ่ายค้านเองก็บอกว่าไม่แตะหมวด1หมวด2แต่ทำไมเหมือนท่าทีเปลี่ยนคุณหมอชลน่านบอกว่าคือไม่ได้เป็นฟีลว่าอยากจะไปแก้แต่หมายถึงว่าไม่อยากจะให้ไปกั้นสสรขนาดนั้นว่าห้ามแก้ถ้าแก้เพื่อให้มันดีขึ้นเช่นแก้หมวด1ในส่วนรายละเอียดว่ากระจายอำนาจท้องถิ่นมากขึ้น
อา อา
อย่างเงี้ยก็อยากจะให้แก้ได้
ใช่ค่ะมาฟังฝั่งสวกันบ้างนะคะคุณดิเรกฤทธิ์เจนคองธรรมก็เป็นโฆษกกรรมาธิการชุดนี้แหละก็บอกถึงเมื่อวานนะคะที่ประชุมมีการเสนอแก้256ให้มีเงื่อนไขการแก้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปทีนี้เนี่ยก็เลยอยู่ในช่วงที่จะพิจารณารายละเอียดแต่ว่าปรากฏว่าก็ยืนยันนะคะว่าทุกฝ่ายเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการแก้ไข
คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ และคณะ
จะต้องเป็นไปตามเหตุผลข้อเท็จจริง
เป็นร่างหลักนะแล้วก็ร่างที่เสนอโดยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์
ส่วนเรื่องของการถกเถียงกันในชั้นกรรมาธิการก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาบางครั้งพาดพิงกันถูกกล่าวหาบ้าง
หรือ สมาชิก พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเป็นร่างรองก็คือว่า
ไอ้ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ต้องชี้แจง
เราจะพิจารณาเป็นคู่ขนานกันไป
บางทีเหตุผลประกอบการชี้แจงก็อาจจะพาดพิงกลับไปอีกอันนี้เป็นเรื่องปกติของการประชุมก็ใช่นะคะเวลาเราดู
นะครับ ตอนนี้ก็ มีการ ประชุม ของกรรมาธิการช่วง
ครับ
ถ่ายทอดเนี่ย
เช้านะซึ่งผมก็
ใช่
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงก็ทันที
จะขอ
ตลอดเลย
อยู่แล้วนะคะ
แถลง
ครับ
แล้วก็บอกว่ามันเป็นปกตินะคะก็ยืนยันว่าการทำงานของกรรมาธิการยังเดินหน้าไปได้ด้วยดีแล้วก็ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าอ้าวก้าวไกลเขาบอกนะว่าเนี่ย
ความคืบหน้าของการทำงานนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ เป็นการพิจารณาต่อเนื่องจากวันที่ 7 ธันวาคมที่ได้พิจารณา
มีการปิดกั้นการแสดงความเห็นแล้วรวบรัดตัดบทปิดประชุม
ในราย ตอนเช้าแล้วก็วัน ซึ่งประเด็นใหญ่
คุณเดเรกฤทธิ์บอกว่าคือก็เป็นดุลพินิจของประธานขณะนั้นนะพอเห็นว่ากรรมาธิการบางท่านกำลังมีอารมณ์ก็เลยปิดประชุมนี่ก็ไม่ได้ผิดปกติเป็นเรื่องธรรมดาที่จะดำเนินการค่ะก็มองว่าถ้าเกิดเราทำงานร่วมกันเนี่ย
ของ การพิจารณาวันนี้นะครับจะอยู่ที่ ในอนุที่ 8 นะครับซึ่งเป็นเรื่องของ การ ให้ แก้ไขเพิ่ม กรรมาธิการนี้ก็เป็นกรรมาธิการที่ได้รับมอบ
หยุดกล่าวหากันเถอะเราทำงานด้วยกันต้องให้เกียรติกันแล้วก็อยากให้สร้างบรรยากาศให้ดีนะคะ
ว่ากันว่าเกิดจากการที่มีการเท้าความถึงรัฐธรรมนูญ 60 ว่าเป็นการสืบทอดอำนาจคสช. ก็เลยอาจจะทำให้สวซึ่งได้รับการแต่งตั้งมาจากคสช.เนี่ยเขาไม่พอใจนะครับเราพักกันก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นสำคัญทิ้งท้ายอรุณสวัสดิ์ครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ